สวัสดีค่ะเด็กๆคะวันนี้เรามาเรียนรู้ศิลปะกันดีกว่านะคะ ซึ่งแบบฝึกหัดของเราหมดไปแล้วนะคะ แม่หนูนะคะ มีกิจกรรมศิลปะซึ่งเป็นแนวข้อสอบด้วยนะคะเด็กๆคะเป็นอย่างไรนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ เชิญค่ะ
ก่อนที่เราจะทำศิลปะกันในวันนี้นะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมนั่นก็คือ จานสีนะคะลูก สีน้ำสีต่างๆค่ะ พู่กันนะคะสำหรับผสมสีค่ะ แล้วก็กระดาษ A4 นะคะ หรือว่ากระดาษเหลือใช้ที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มดูเลยนะคะ ศิลปะจากนิ้วมือของเรานั่นเองค่ะลูกสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แค่เด็กๆนะคะ ใช้นิ้วมือของตัวเองนะคะ นิ้วไหนก็ได้นะคะลูก ข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้นะคะ ในการจุ่มสี แล้วก็พิมพ์ลงไปบนกระดาษนะคะ หลายๆสีเลยนะคะลูก หลายๆรูปแบบเลยนะคะ เมื่อสีแห้งแล้วให้เด็กๆนะคะ ใช้ดินสอหรือว่าปากกานะคะ ถ้ามีนะคะลูก ปากกาสีดำนะคะ ตกแต่งภาพนะคะ ตามจินตนาการเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ ลองทดลองทำดูนะคะลูก กิจกรรมที่2ของเรานะคะ นั่นก็คือ การจุดสีภาพด้วยสำลีก้านนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ มาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะลูก จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆนำสำลีก้านนะคะ มามัดรวมกันนะคะ 2ก้าน 3ก้าน 4ก้าน หรือว่ามากกว่านั้นนะคะ ตามความถนัดของเด็กๆนะคะ ถ้าเด็กๆอยากให้ภาพกระจายนะคะ เยอะๆนะคะ เราก็สามารถมัดรวมกันเยอะๆได้เลยนะคะลูกค่ะ เราก็จะได้สำลีก้านนะคะ ขนาดต่างๆ แตกต่างกันไปแบบนี้นะคะลูกค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาเริ่มค่ะผสมสีนะคะ ในจานสีของเรานะคะลูกค่ะ สีนี้ให้ลูกผสมตามความถนัด หรือว่าตามความชอบนะคะ ตามจินตนาการได้เลยนะคะค่ะ ขั้นตอนการผสมสีนะคะ ถ้าอยากให้สีอ่อนลง เราก็สามารถใช้สีขาวนะคะ เพิ่มเติมลงไปนะคะ ให้สีอ่อนลงได้นะคะลูก จากนั้นนะคะ เราจะเริ่มใช้พู่กันนะคะลูก จุ่มสีลงไปนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็วาดให้กลายเป็น ลำต้นของต้นไม้นะคะ แตกกิ่งก้านออกไปแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ นำสำลีก้านนะคะ จุ่มสีแล้วก็จุดลงไปเลยค่ะลูก ตามความชอบของเด็กๆเลยนะคะค่ะ ค่อยๆจุดลงไปแบบนี้นะคะลูก จะใช้สำลีนะคะ ขนาดต่างๆนะคะ ในการจุ่มแล้วก็จุดลงไปค่ะลูกค่ะ ค่อยๆจุดลงไปแบบนี้นะคะลูก ให้กระจายค่ะ ค่อยๆทำนะคะลูก ค่ะ อย่าจุ่มสีน้ำลงไปเยอะนะคะ จะทำให้ สีน้ำนะคะ ซึมลงไปในกระดาษเยอะเกินไปค่ะ ค่อยๆแตะ ค่อยๆจุ่มไปทีละนิดทีละนิดนะคะ เพิ่มเติมได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่ความชอบของเด็กๆนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะลูก เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะกิจกรรมในวันนี้ ทำได้ไหมเอ่ย แม่หนูเชื่อเหลือเกินค่ะ ว่าเด็กๆทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะ หลังจากที่ลูกทำงานเสร็จแล้ว ล้างอุปกรณ์ให้เรียบร้อย ล้างมือของตัวเองให้สะอาดนะคะ แล้วอย่าลืมส่งผลงานของลูกให้คุณครูทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงแค่นี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ